กเพชรโอ้อันใหญ่ลงไป Papapha มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เรากลับมาแชร์สูตรสไลม์แชร์สูตรสไลม์วันนี้นะคะเป็นของน้องอะไรและสูตรใดนั้นตามไปด้วยกันเลยค่ะจะบอกทุกคนว่าวันนี้นะคะมีคนกดไลค์เท่ากันนะคะพี่พาก็ต้องเลือกคนใดคนหนึ่งเนาะก็จะเลือกอันที่ทำยากกว่าเดิมนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะมาดูกันเลยค่ะสวัสดีครับพี่ Papapha ผมชื่อแบงค์นะคะวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่าบิงซู บิงซูฟูฟองค่ะ โอเคเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะกาวน้ำใสฮิเลอิค่ะสีผสมอาหารสีชมพูสีผสมอาหารสีม่วงน้ำยาทำสไลม์นะคะกากเพชรใหญ่ๆสีอะไรก็ได้พี่พาใช้สีทองค่ะถ้วยสีใสนะคะนี่ค่ะอุปกรณ์มีแค่นี้ค่ะถ้ายังไงเราไปลงมือทำกันเลยขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำขุ่นทั้งหมดสองช้อนโต๊ะ ใส่กาวน้ำใสหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ใส่คิริอิห้าช้อนโต๊ะค่ะ อุ๊ยฟูอ่ะแล้วก็คนเขาให้เข้ากันนะคะ แค่นี้เองค่ะเราก็จะใส่น้ำยาทำสไลม์ Papapha ลงไปเลยนะคะ คนเลยยืดโอ้โหจับตัวเป็นก้อนเลยทุกคนสวยจังน่าเล่นน่ะ น่าเล่นชุดๆเลยยืดโอ้โห ทุกคนเราได้มาแล้วนะคะตัวนี้จะเป็นตัววิปครีมค่ะเป็นไงน่าเล่นบ้าสีขาวคือเปิดมาก็ดีต่อใจระใจต่อจียังไงเธอก็ไปอยู่ดีเลยนะ <laughs> โอเคมาค่ะเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะขั้นตอนต่อไปใส่กาวน้ำใสทั้งหมดห้าช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ใส่สีชมพูห้าหยดเลยค่ะทุกคน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
คนก่อนนะคะ นี่ค่ะแบบใส่สีใสๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลยค่ะ หยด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 นะจะยืดยืดหน่อยๆค่ะทุกคนยืดเป็นเยลลี่เลย น่าเล่นมากยืด นี่ค่ะทุกคนได้มาแล้วแต่ว่าก้อนเล็กกว่าวิปครีมอีก <laughs> วิปครีมดูยังจะเป็นก้อนใหญ่กว่านะคะโอเคไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำสีต่อไปกันเลยนะติดมือหน่อยๆเห็นปะเพราะว่าตรงนี้ไม่เปื้อนน้ำยา Papapha ค่ะก็เลยติดมือหน่อยๆดู น่าเล่น จิ้มฟิน โอเคไปทำสีต่อไปกันเลยค่ะต่อไปนะคะสีฟ้าค่ะใส่ทั้งหมดห้าช้อนเหมือนกันค่ะ
สอง สาม สี่
แล้วก็ใส่สีม่วงเอาสีฟ้า ทำไมเห็นเป็นสีฟ้าล่ะ แต่น้องบอกว่าเป็นสีม่วงนะทุกคน แต่อันนี้บอกว่าเป็นสีฟ้า ทำไงดี ตอนที่บอกว่า <laughs> เป็นสีม่วงแต่พอจะทำแล้วบอกเป็นสีฟ้าเอาไงอ่ะ สีฟ้า สีม่วงผิดเอาเป็นสีฟ้างงสิทีนี้งงเอาโอเคสีฟ้าก็สีฟ้าใส่สีฟ้าหยุดนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นี่เป็นไงเพราะมันก็น้อยอยู่นะดู สองสีก็เลิศแล้วเนี่ยสีใสๆอ่ะสวยนะสีฟ้านะใครว่าไม่สวยสวยเนาะ สวยมากๆมากมายดูสิ ยืด ยืดทุกคนสวยมากเลยอ่ะพอเป็นสีฟ้าเข้มแล้วสวยมากอ่ะทุกคนดูยืดนะ นี่พี่พาต้องไปใช้ถ้วยติมมาแล้วอ่ะถ้วยนี้มันยังจะเล็กไปอะค่ะหรือว่ามันจะพอดีกันไม่รู้ใส่ถ้วยติมเนาะน้องบอกให้เรียงลงไปค่ะคือน่าเล่นมากอ่ะเนี่ยน่าเล่นมากได้อยู่เห็นไหมน่าจะพอดีอ่ะเห็นไหมอู้ น่าเล่นน่ากินมัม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  มัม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 เลยนะนี่โอ้พอดีเลยอ่ะเนี่ยใส่ถ้วยพอดีเลยทุกคนบีบวิปครีมลงไปก็จะ perfect perfect นี่ค่ะวิปครีมของเรายืดนะ ยืดอยู่ตัวด้วยนะวิปครีมอ่ะยืดทำให้เขาเป็นเกลียวๆค่ะทุกคนเกลียวๆแบบนี้ ยืดอ่ะ วางลงไปเลยนะคะ โอ้เห็นไหม เหมือนไอศครีมไหม น่ากินสุดๆแล้วก็โรยกากเพชรโอ้อันใหญ่ลงไป <laughs> คือเนื่องจากกากเพชรมันเบาไว้ทุกคนก็เลยจะเห็นเป็นแบบนั้นเนาะดู โอ้ วิปครีม perfect มากๆค่ะ น่าเล่นไหมอู้ดู ดูหน้ามาใกล้ๆนะคะมาค่ะเรามาเล่นกันเลยดู โอ้ เอาออกมานะ ก็จะยิ่งน่าเล่นค่ะเพราะว่ามันจะมีแบบว่าสามสีปนกันแบบนี้ค่ะสวยเลยเห็นไหมอ๋อใช้สีฟ้าถูกแล้วแล้วพอเขาปนกันกับสีชมพูก็จะกลายเป็นสีม่วงพอดีค่ะทุกคนสวยนะ เป็นไอศครีมที่น่าเล่นค่ะยืดดู ยืดบิงซูพี่พาไม่ใช่ไอศครีมโอ้สวยเห็นไหมเป็นสีกาแล็กซี่เลยอ่ะ เห็นเปล่าทุกคนสวยมากอ่ะทำง่ายมากนะสูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะพี่พาให้คะแนนน้องแบงค์สิบคะแนนเต็มค่ะเห็นไหมสวยข้างในก็จะเป็นเหมือนแบบ perfect เลยเป็นกาแล็กซี่แบบนี้เห็นปะ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากมาย ก็สามารถ create ทำให้สวยขึ้นมาได้ค่ะเป็นบิงซูกาแล็กซี่เลยก็ได้นะสูตรเนี้ย ก็จะ perfect มากเห็นปะ ชื่อก็จะสวยค่ะ ชื่อก็จะสวย บิงฟูฟองฟูนะคะนี่ฟูฟองฟูฟอง มันก็จะมีความเป็นฟูฟองเหมือนกันนะดู แต่น่าเล่นใช่ไหมทุกคนดูโรยกากเพชรลงไปน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น น่าเล่นน่าเล่น โอ้จิ้มฟิน จิ้มฟินมาก บีบโอ้ perfect เห็นไหม perfect มาก สีก็สวยค่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูคำถามของน้องแบงค์เลยค่ะวันนี้น้องแบงค์ถามอะไรป้าพากันบ้างไปดูกันเลยจ้าค่ะยังติดใจสลามสูตรนี้ไม่หายเพราะปนกันแล้วนะเป็นสลามสีม่วงเผือกแบบนี้เลยนะคะบิงซูเผือก โอ้ยพูดแล้วอยากกินบิงซูไม่ได้กินหลายวันแล้ว ตั้งแต่ลดน้ำหนักไม่ได้ไปกินบิงซูเลยทุกคนมาถึงคำถามแรกกันเลยนะคะพี่พาอยู่ที่ไหนคะพี่พาอยู่กรุงเทพนะคะอยู่ที่จังหวัดกรุงเทพ เขตหนองจอกค่ะอ่าเขาเรียกเขตหนองจอกนะคะพี่พาอยู่กรุงเทพนี่เองค่ะทุกคนแต่ว่าอยู่แบบออกบ้านนอกหน่อยๆนะบ้านนอกนะคะคำถามที่สองค่ะพี่พารับสมัครผู้ช่วยทำสลามไหมคะทำไมอะหนูจะมาสมัครเหรอลูกหนูจะมาสมัครเหรอมาช่วยป้าพาใช่ไหมไม่ได้สมัครนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ออเดอร์ไม่ได้เยอะแล้วพี่พาทำเองหมดเลยถ้าลูกค้าสั่งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สั่งไม่เยอะค่ะทีละประมาณไม่ถึงห้าสิบกระปุกก็พี่พาพอทำได้อยู่ค่ะแต่ถ้าเมื่อก่อนน่ะเยอะมากชุดทำสลามเยอะมากพี่พาก็ต้องจ้างเขาเนาะตอนนี้ไม่ได้รับแล้วนะคะ
Okay.
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะเหมือนนางงามไหมคำถามสุดท้ายค่ะ พี่พารักแมวตัวไหนที่สุดคะ จริงๆแล้วพี่พารักม่านแมนที่สุดนะคะแต่ตอนนี้เริ่มรักลูน่าแล้วค่ะลูน่ามานั่งเฝ้าอยู่ตรงนี้แล้วกำลังจะหลับค่ะทุกคนคือนั่งหลับแล้วก็มีคอลล่าอยู่ที่หัว กำลังจะหลับเนาะก็รักน้องมาดกับน้องลูน่านะคะตอนนี้เนาะเรียบร้อยแล้วนะคะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วใครมีสลามสูตรเด็ดๆดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมแชร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน ลูน่ากระโดดไปขวดซอสกำลังจะล่วงเห็นหน้าไหมเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บมั่ว